สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC แอดนพภูผาครับ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องถุงเงิน น้องถุงเงินตอนนี้มีผู้ติดตามเกือบ เกือบร้อยแล้วเกือบร้อยแล้วเก่งคลิป short เพิ่นน่ะ น้องถุงเงินน่ารักมากนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง บอสโจยมนินทร์เพิ่นเปิดคอร์ส เปิดคอร์สสอน YouTube สอนยูทูบเบอร์ สำหรับคนที่สนใจที่จะหารายได้ เลี้ยงชีพตัวเองนะครับ เวลาเฒ่าแก่ชราไปแล้วเราก็สิมีช่องเป็นของตัวเองพี่น้อง ความคิดความอ่านมันบ่มี ที่สิ้นสุด ผมก็อยากไปอยู่แต่ว่าผมเฮ็ดงานผมไปบ่ได้เสียดายตอนนี้เพิ่นกำลังไลฟ์สดพี่น้องเพิ่นกำลังไลฟ์สด ไลฟ์สดช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นะครับเนาะ <coughs> ประมาณอีกห้านาทีเพิ่นก็สิ ทำการ สอนวิชาความรู้ที่เพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาก็สิคอยเป็นเอ่อ เอิ้นอิหยังเกาะ น้ำ น้ำที่มันยังบ่เต็มแก้วที่ เพิ่นเคยบอกเคยสอนไว้ ถ้ามันเป็นน้ำล้นแก้วแล้วมัน ไปบ่ได้ เราต้องเป็นน้ำที่ยัง บ่เต็มแก้วพี่น้อง เพื่อศึกษาหาความรู้ อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มาเด้เมื่อกี้นี่เห็นอยู่แวบๆอุ้มอิ่มข่าวกระแสเพิ่นก็มีผู้ติดตามตั้งเป็นเท่าใดเป็นแสนกว่าแสนหกพุ่นละมั้งนี่
นะครับแต่ว่าพี่อุ้มอิ่มก็ยังมา ครับเนี่ยสุดยอดเลยครับเนี่ย ยอด
เพิ่นก็ยังมาคือกันเด้พี่น้อง
เดินทางไกลมาจากกรุงเทพมหานคร
เพื่อหยังรู้บ่เพื่อความที่ว่า หาความรู้หาอิหยังใส่ตัวตนอีก
สู้ๆครับ
อ่าอาจจะมีเทคนิคใหม่ๆ
สู้ๆครับ ครับ
จั่งซี้แหมอาจจะมีเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเสริม
ขอบคุณ
มาปรับมาปรุงมาแต่งให้เพิ่นก็สิได้มี
ขอบคุณครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
อ่าการเฮ็ดการหยังก็คือเฮานั่นล่ะพี่น้องก็คือเฮาเฮาก็เฟ้นหาตลอดเวลาอืมเฮาก็หาหาทุกสิ่งทุกอย่างคือกันบ่แม่นว่าเฮาบ่หาเดะเฮาก็หา
เนี่ยนะครับทุกคนนะครับเนี่ย เห็นอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า
เฮาก็หา
วันนี้เป็นวันที่เรา
นี่ครับ
มามอบความรู้มาถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับ FC นะครับเราจะไม่ตอบโต้ผู้ที่เข้ามานี่นะครับเดี๋ยวสิมีสองหอกับข้างหลังนะครับเดี๋ยวเป็นสิ
อืมนั่นแหละพี่น้อง
จัดการเองครับ
ก็เป็น
ไป ทานเลยครับ
วิชาหนึ่ง
ในโลกนี้พวกนี้ไปไม่ทาน
เพราะอีกอย่างหนึ่งตัวแอดเองก็ประมาณห้าสิบห้าแล้วเนาะ อนาคตข้างหน้าเราก็อาจสิเฮ็ด เราก็อาจสิเฮ็ดเฉพาะอ่า YouTube ถ่ายหมูถ่ายกาถ่ายสุนัขถ่ายหยังของเราตามประสาเราไปแหมพี่น้อง มันบ่ได้หลายก็บ่เป็นหยัง บ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังครับก็สู้ๆกันไปเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสู้มันต้องดิ้นรนอยู่แล้วเฮาสิไปหวังน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวมันก็บ่ได้เฮาต้องเฮ็ดเองคิดเอง ภาษีอเมริกาผมเฮ็ดบ่เป็น จนสุดท้ายผมเข้าไปค้นคว้าอยู่ในก็เอิ้นครูพักลักจำนั่นล่ะพี่น้อง เข้าไปค้นคว้าอยู่ใน YouTube คือกันคนที่สอนไว้ อาจารย์ยู่แหน่อาจารย์เสกสรรแหน่หมู่นี้เพิ่นเก่งเก่งแฮงมีผู้ติดตามเป็น หก เจ็ด แปด แสนนะครับ แต่ของบอสโจนี่มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสองล้านกว่าสองล้านกว่าคนนะครับ เฮาก็ไปคอยเบิ่งว่าเพิ่นเข้าไปจั่งใดเฮ็ดจั่งใดสุดท้าย การเสียภาษีของสหรัฐเกี่ยวกับยูอ่า YouTube ผมก็เฮ็ดผ่านแล้วนะครับ ผลพวงมาจากพี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำของน้องถุงเงินนำน้องถุงเงินนี่หลายคักครับ หลายแฮงนั่นแหละเพิ่นก็ซอยจนผ่าน สี่พัน ชั่วโมง จนผ่าน หนึ่งพัน Subscribe เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สู้มาจนสุดท้ายผ่านเหลือแค่รอรับรอรับเอ่อรหัสพินจากสหรัฐ อันนี้ก็ปาเข้าไปจะ สองสาม อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันสิมามามื้อใดน้อเฝ้าภาวนาอยู่อืมบ่ต้องห่วงเรื่องอ่ารายรายได้รายหยังมันยังบ่ได้มากมายอิหยังเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาสร้างผลงานของเราไปเรื่อยๆเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ดให้คนเขาติดตามมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดก็คือหนึ่งเรื่องอ่าภายในรอบตัวเรามันก็สามารถเป็นอ่าเรื่องเป็นราวได้นะครับสองเรื่องเด่นเรื่องดังเรื่องที่มันเป็นกระแส อันนี้สองนี่มันก็เอามาเฮ็ดได้จั่งในกรณีของการเว้าข่าวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจั่งซี้มันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เป็นกระแสแรงบ่เคยตกเลยน้องเป็นดาวจรัสฟ้าแล้วนะครับเนาะนั่นก็คือกระแสใหญ่กระแสหลักเลยกระแสที่สองก็ภายในบริเวณบ้านเฮาแหน่การท่องเที่ยวแหน่เรื่องเก่าเรื่องวัดเรื่องวาเรื่องอารามทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับมันสามารถเฮ็ดจั่งใดให้คนเข้ามาเบิ่งได้ของผมก็บ่แม่นว่าสิหลวงหลายเพราะว่าผมก็เพิ่งเฮ็ดมันก็บ่ได้บ่ได้อ่าผลตอบแทนมันยังบ่ได้มีอิหยังหลายเพราะว่าเราต้องจับจุดจับจุดให้ได้ก่อนนะครับนั่นแหละตอนนี้เพิ่นก็เริ่มการอภิปรายแล้วครับบอสโจขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดนะครับ
นี่แหละครับ เฮาก็สิไปเบิ่งไปเรียนรู้กับเพิ่นไปเรื่อยๆว่ามีข้อใดแหน่ที่เฮาสิต้องเอามาปรับปรุงมาแก้ไขอืมมีข้อใดแหน่ที่เพิ่นแนะนำมาเฮาก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันในเวลาเฮาเฮ็ดอ่าช่องเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม มันเป็นผลดีพี่น้อง มันเป็นผลดี ครับ ถ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นพภูผาแหน่เด้อครับผมได้มีกำลังมีแรงใจเฮ็ดผลงานสร้างผลงานต่อไปครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานตลอดเวลาก็บ่ได้ไปไสก็อาศัยอ่าวิดีโอที่บันทึกไว้ก็เอามาแปลงมาหยังนะครับเนาะ <coughs> นี่แหละคือเอ่อสัญญาณที่ดีของยูทูบเบอร์หลายๆคน ที่เพิ่นเข้าไปศึกษาหาความรู้เนาะครับเนาะเฮาก็สิเบิ่งคือกันแต่ว่าก็เบิ่งอยู่ <laughs> อืมก็ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่าเราอยู่รอบนอกอืมเพิ่นอาจสิบ่เผยแพร่ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นต้องการให้คนในที่สมัครอ่าลงอันนี้ไปแล้ว ลงเรียนไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ตัดไปแล้วล่ะ เรียบร้อยบ่มีหยังก็บ่เป็นหยังครับเฮาอยู่เฮาก็สู้กันไปนะครับเนาะนั่นแหละหนึ่งชีวิตประจำวันรอบข้างเฮาสามารถเป็นเรื่องเป็นราวได้สองเรื่องเก่าๆสมัยโบราณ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 ก็เอามาอ่าประดิษฐ์ติดต่อกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวได้คือกันเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ครับผมจั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ผมนพภูผา สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ